ดีครับผม
ครับผมครับผม
จะมาตามแนวทาง
ครับ
เลขแม่ตะเคียนทอง
ครับ
งวดที่แล้วเข้าตัวใดพ่อแต้ม
นี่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 
อ่ะครับมาเบิ่
มีหลักฐานนั่นวะ
นี่ตัว
งหลักฐานครับผมเลขแม่ตะเคียนทองกับพ่อแต้มกัน พ่อแต้มสงสัยสิเป็นนางเอาหรือจังใด
โอ้มี
ครับผม โอ้ไม่ที่มาที่ไปบ่เลขแต่แม่ตะเคียนทอง
อันมีหมู่อยู่กรุงเทพเขาส่งมาให้
ครับผมโอ้จากกรุงเทพทีเดียวพี่น้องพี่ครับผมเอามาเบิ่งหลักฐานกันพี่น้อง
เอาคือเป็นสี่บาทนี่
อ่ะดึกภาพขึ้นมาจักหน่อย
ไม่ก่อน
นี่ครับเลขแม่ตะเคียน ตะเคียนทองให้โชค บนล่าง4กับ6เอากอดข้อกันมาเสยมาพอเตรียม
แม่น
4กับ6นี่
จับคู่กับเขาอยู่
จับคู่6 4ตรงๆนะพี่น้องพี่ครับผมนี่ครับผมจับคู่6
จับ
4ตรงๆ
เดี๋ยวแต่ว่า
เอาพี่น้องมองเห็นบ่ครับพี่น้อง
อันนี้เขาเน้นให้บ่ถือ
มองบ่เห็นก็ใส่แว่นจักหน่อยเด้อพี่น้องพี่ ว่าตัวหนังสือ
ก็
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ
มี 10 คู่
แต้มที่พามาตามเลข แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับเนาะ FC งวดที่ผ่านมา ที่พ่อแต้มเน้นให้63นะมันออก64
นี่ เน้นให้63ออก 64 เนาะ
เน้น 63 กับ64
แม่น
โอ้ตัวที่63นี่พ่อแต้มเน้นให้เห็นบ่
แม่นเน้นให้ส่วนตัวมักส่วนตัวนะ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้บอก FC อยู่มักตัวใดก็เอาสินะ
ครับผม
วันนี้ได้มาแล้วครับมาตามต่ออีก
ครับผม
ครับเนาะเพื่อเป็นจังโชคจังบุญอีก
เอ้า ลืมมานั่ง
มาตามกันต่อ
เดี๋ยวเอา
เลขแม่ตะเคียนทอง ซึ่งมาจากกรุงเทพส่งมาให้พ่อแต้มด่วนๆ
บาดนี้เอาตัวใหญ่อันนั้นตัวน้อยพอนั่น
อันนี้
เอาตัวใหญ่ๆมันวะ
ตัวใหญ่
เอา FC เบิ่งว่านำ
ตัวใหญ่ของเก่ามันตัวน้อย
เอามาสวัสดีพ่อแต้มเหมือนก่อนลืมตัวเอาสวัสดีพ่อแต้มสวัสดีครับ
เอา
ครับ
ผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมครับผม
ผม
อ๋อ
ครับผมครับผม
เอา ได้ยินข่าวว่าเลขแม่ตะเคียนนี่เอามาจากไสกับพ่อแต้ม
อัน มีหมู่อยู่กรุงเทพ
บ่เพิ่นไปนั่งอยู่ต้นตะเคียนบ่หรือ
บ่รู้ว่าไปเอามาจากไสแต่ว่าเพิ่นว่าแม่ตะเคียนให้โชคว่าซั่นแม่ตะเคียนทองให้โชคว่าซั่น้
โอ ครับผม
ก็เพิ่งส่งมานี่เป็นงวดที่สอง
งวดที่สองแล้วมันบ่พ่อแต้ม
แม่นครับงวดแรกก็มาเข้านี่64 นี่
งวดแรกเข้า 64
โอ้
ที่เฮาเบิ่งนำกันแต่ว่า
งวดแรกส่งเข้ามาก็64ได้เนาะ
แม่น
4กับ6มาด้วยกันเลขวิ่ง งวดนี้เป็นงวดที่สองบ่
ก็เลย งวดที่สอง
อ่ะครับผม FC ครับผม
แต่ว่ามันไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ
ครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเอางวดที่สองมาตามกันพี่น้อง
แม่น
FC
ครับเอา
เอาเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะพี่น้องเด้อกดฟรีบ่เสียตังค์ครับผมกดเข้ามาเลยครับผมมาตามเลข แนวทางของแม่ตะเคียนทอง อ่ะครับผม
ครับ ไม่กี่มัน
งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับพี่น้อง FC
งวดที่สอง
งวดที่สองของวันที่หนึ่ง วันที่1 ธันวาคมเด้อพี่น้อง FC ครับผมเกือบที่จะพ่อย่อยแล้วว่า65
คือเก่านี่ละ FC นี่แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับเนาะ
ครับผม แม่ตะเคียนทอง มาติดตามครับผมเลขกับบ่หลายหางเนาะพอเตรียมเนาะ
10หางบ่
10
จับออกมาแต่เลขล็อกก็ยังหลายกว่านี้ดอกพี่น้องจริง
จะเลขล็อกหังหลายเป็น21 22พุ่น
ๆครับผม หวยเด็ดแม่ตะเคียนทอง
โอ้ยสีงามแท้
ปากกานี่ต้องสีนี่ติ
คือสีออกม่วงๆคือเมจิ
ง่ายสีออก
อืม
เอาน้ำมึกของกระพิมพ์ดีดมาใส่
โบ
จุ่มเป็นขวดง่ายๆมันได้เป็น
โอ้ ใช้ได้อยู่บ่
ได้ นี่แหละสีน้ำเงินกับสีนี่แหละ
เอามันคือสีงามแท้
มันเป็น น้ำหมึกของพิมพ์
พิมพ์ดีด
พิมพ์ดีด
ใช้ได้คือกันบ่
พิมพ์ไอ้นั่น ครับผม
โอ้จิไปซื้ออยู่ซั่น
ขวดนั้นใช้ได้เป็นเดือนสองเดือนพุ่นนี่
โอ้ปานนั้นบ่
ขวดใหญ่เนี่ยขวดเทียมขวดใหญ่เพียง
ขวดจักบาท
จักบาท
ขวดละซื้อนั่นขวดละ99 บาทเท่านี้
โอ้มันแพงกว่านี่
อันนี้มันซื้อดูพุ่นนี่ได้3มื้อหนึ่งหมดล่ะ
ดู
ไม่ บ่ต้องได้ใส่สลิงยาก มันมีฝามีน้อยๆมาเฮาเปิดบีบพอแล้วครับ
อืม
ก็มีแต่เติมแต่โดนแล้วนี่เติมใส่อยู่นี่
มันแพง อ๋อ
บ่รู้จักตัวนี้
นี่แหละถ้าสีน้ำเงินก็สีออกสีนี่ออกเข้มๆ
อืมงาม
สีน้ำเงินกออกเข้มๆ
บนล่างนะครับ FC เนาะก็ไทยมากงวดนี้
ครับบนล่างมาติดตามกันพี่น้องพี่ครับผม จับตาจ้องมองหาที่นั่งโอ้โหแม่นพี่น้องพี่ จับตาจ้องมองเบิ่งตัวเลขกันพี่น้อง แนวทางของแม่ตะเคียนทอง โอ้คนนี้ให้มา6 กับ2 เหรอพ่อเตรียม
6 กับ 2
แม่น
6 กับ 2
เอาสิบ่มานำกันคือยัง6กับ4คือ4กับ6นี่บ่น้อเนาะ
ก็บ่รู้
บนล่างนี่เนาะ
นี่ 4กับ6
พ่อเตรียมเนาะ
เออบนล่างบนล่างเป็นเลขบนล่าง
ครับผม
งวดที่แล้วก็4กับ6
เดี๋ยวมันจับคู่
บ่มานำกันนี่บ่เนาะ6กับ2บัดนี้
อืม
พี่น้องบน
โอ้แต่ว่าจับคู่มานำกันได้กัน
ครับผมโอ้ ก็ยังงวดที่แล้วเนาะพ่อเตรียมเนาะ
อืม
มานำกัน
นี่เด้งวดที่แล้ว6กับ 4ก็มานำกัน
6446 งวดนี้เป็นตัวใด กะ6 กับ 2จับคู่62 63
บรรยากาศดีร่ม
นะครับผม
ต้องจับไปพร้อมตัวนี้ 62 63 68
นี่หลักหก
หลักหก หลักหกก็มี62
ก็10คู่คือเก่านั่นล่ะ
62 63 68 60 65
มาโดนใจแอดเถอะเนาะพี่น้อง FC ครับผม มีอยู่ตัวหนึ่ง ที่มากที่สุดอยู่ในนี้
มีหลักสอง
อันนี้คือแม่นบักหกเนาะบ่แม่นบักเบ็ดเนาะ
บักหกบอนบักเก็ต ครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง FC
สองสอง
ถ้ามาสอง ก็จะมา2022เบิ้ล
เนาะ
ครับผม
20 22 25 27และ29ขีดบ่แม่นเน้นบ่
บ่ได้เน้นบ่ได้เน้นขีดให้มันงามเบิ่งงามซื่อ เพราะเพิ่นเน้นให้นี่
บ่ได้เน้นตัวใด เอาถ้าในใจพอเตรียมมักตัวใด
พอเตรียมสิเน้นให้เนาะ
ครับผม
มักหลักหกวันลงไป
ครับ
เอาจังซี่เอาสี่หางเน้นให้ FC สี่หางนะครับ FC พอเตรียมอันนี้พอเตรียมไปเน้นคืองวดก่อนก็บ่เข้าเด้เน้นบ่ถูกเด้ เน้น63มันออก64เนาะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ก็สิเน้นคือเก่าน่ะ มักตัวนี้ โอ้สีมันจะสีงามเว้ย
62
62 63นานพี่น้อง FC ครับผม
เน้นสี่หางนี่
25 27
อันนี้เน้นส่วนตัวเด้อเน้นส่วนตัว
พี่น้องมักตัวใดก็จัดได้
มักส่วนตัว
แอดก็มักส่วน
จัด
แม่นครับ
ตัวคือกันนะพี่น้อง FC ครับผม
แต่ว่าจัดหมดก็บ่ได้ก็ได้เด้น่ะ
เมื่อกี้
เลขบ่หลายคู่
เนี่ยเขาตรงๆเนาะ
10คู่10หางนี่
ถ้าสีงามกัน FC เอาครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่ เลขแม่ตะเคียนทองงวดที่ผ่านมาเห็นแล้วเนาะครับเนาะสถิติ64ตรงๆครับแต่ว่าเป็นบนเป็นล่าง ครับ
บนล่าง วิ่ง6กับ2นะครับพอเตรียมเราเด็กแม่ตะเคียนเพิ่น ส่วนจับคู่6กับ6 2 6 3 6 8 6 0 6 5ครับพี่น้องพี่ครับผม
ค่อยปิดแล้วของค่อย
เออหมุนมาเนี่ยโอ้ย
ของค่อยปิดแล้วปิดแล้วของค่อยสรุป
เอ็ด
ครับพี่น้อง
9 นาทีแล้ว
ส่วน2ก็20 22เบิ้ล แล้วก็25 27 29พี่น้องพี่ครับผม
มันต้องมาเทียบอีกครั้งเลย
แต่ในใจ
อืม
แอดกับมักคือกันในพี่น้องพี่ มักที่ติด6เหมือนกัน นะฮะมักอยู่2คู่คือกันก็พอเตรียมตรงกันพอดี63กับ62พี่น้องพี่ถ้าเลข2ก็มักแต่27พอเตรียมมัก4ตัวแอดมัก3ตัว อาจจะมาในงวดนี้ก็ได้พี่น้องพี่ครับผม ฉะนั้นได้พี่แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงโชคเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับผมแนวทางไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน คนละใบ2ใบนะครับพี่น้อง เลขแม่ตะเคียนทองงวดที่แล้ว ให้4กับ6กอดคอกันมางวดนี้ให้6กับ2จะกอดข้อกันไหมอยู่บนพี่น้อง FC ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้
มันกอดข้อกันมานี่
กอดข้อกันมาก็6 2แล้วครับ
ก็ 62 อืม
ขอให้โชคคุณหมานกันได้พี่น้องครับผม